ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ เจ็ดสิบเก้า บอกว่า ข้อใดจัดเป็นการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางชีววิทยา ชีววิทยาก็ต้องใช้สิ่งมีชีวิตใช่ไหม ใช้สิ่งมีชีวิตในการบำบัดน้ำเสีย โอเคป่ะ ข้อหนึ่งบอกว่าการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค คลอรีนไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ข้อสองใช้สารส้ม สารส้มก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ข้อสามบอกว่าใช้กังหันน้ำ กังหันน้ำก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ข้อสี่บอกว่าใช้ธูปฤาษีดูดสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ ธูปฤาษีเป็นพืชชนิดหนึ่ง อันเนี้ยใช่ ข้อห้าบอกว่าการใช้ผงถ่าน ผงถ่านไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่ ข้อนี้ง่ายมาก โอเคปะ ไม่มีอะไร
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool